เอฟ ซี ทุกคนครับตอนนี้หนึ่งบดินทร์มาถึงน่านแล้วนะครับ <laughs> ประมาณหกโมงเกือบเกือบทุ่มหนึ่ง มาเจอน่านตั้งใจจะมาเจออากาศเย็นๆครับ มาเจอบรรยากาศฝนตกครับ <laughs> มาถึงแล้วฝนตก นะครับ ลงเครื่องมา
หนาวก็หนาวฝนก็ตกใช่ไหม
เออหนาวด้วยฝนตกด้วย นี่ครับ น่านครับมาพร้อมกับใครเอ่ยใครเอ่ยนี่ครับพี่ประหลัดเป็นไงอาจารย์สุรพลเป็นไงบ้างพี่ประหลัดเป็นไงบ้าง
นึกถึงตอนไปกุ้ยหลินปีห้าศูนย์นะเจอแบบเนี้ยฝนก็ตกหนาวก็หนาว
อ๋อเหรอ เออ
สิบสี่องศา
<laughs> ท่าอากาศยาน นานาชาติน่านไม่ใช่นานาชาติเนี่ย
ไม่ได้น่านนคร
เออ <laughs> น่านนคร อ่า ท่าอากาศยานน่านนครนะครับมาถึง โอ้ ลงเครื่องมาต้องกางร่ม สงสารนกไหม สงสารนกใช่ไหม นกบินตากฝน น้องนกน้องนกบินตากฝนนะครับ เดี๋ยว หนึ่งบดินทร์มีโปรเจกต์ใหญ่นะครับทุกคนเรามีโปรเจกต์ใหญ่ที่จะได้ทำกิจกรรมร่วมกันแล้วก็เดี๋ยวจะเชิญ เอฟ ซี ทุกคนมาขอบคุณครับนี่เขาก็จะมีร่มบริการนะครับพี่นกเราน่ารักมาก อ่าเดี๋ยวเราจะมีโปรเจกต์ใหญ่ กันในเร็วๆนี้เป็นโปรเจกต์อะไรเดี๋ยวเราจะมาบอกนะพี่ประหลัดเนาะ
ใช่ครับ
เราจะมีโปรเจกต์ใหญ่
โปรเจกต์ที่ใหญ่มาก
ใหญ่มากต้องบอกว่าใหญ่มากแล้วทุกคนสามารถมาร่วมได้ด้วย
ใช่ครับ
นะครับอืม
เป็นบุญกุศลครั้งใหญ่
เป็นบุญกุศลครั้งใหญ่เลยเนาะเดี๋ยวเราจะมาบอกเดี๋ยวให้ติดตามไปเรื่อยๆนี่เพิ่งมาถึง หิวแล้ว หิวจริงๆฝนก็ตกหนาวด้วยใช่
ฝนก็ตก หนาวก็หนาว โอเค
ไม่ไม่รู้เตรียมเตรียมเตรียมชุดกันหนาวมาปะ
นี่ไง
นี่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 ชุดกันหนาวแล้วเหรอเนี่ย กระเป๋าเดี๋ยวไปเอากระเป๋ากัน โอเครับกระเป๋ากัน เรามีทีมงานมารับเราด้วยครับมีทีมงานมารับเราด้วยโอเคนี่ครับมารับกระเป๋า กระเป๋ามานานแล้วมั้งเนี่ยรอคนมา
อ่ะ
รอเจ้าของมานานแล้ว ฮะ
สวยเนาะ
นี่มาถึงน่านจริงแล้วไหนละเราสามคนมาแล้ว
เลยโรงแรมภูผาน่านอ่ะ
นี่ไงน่าน กลับกลับกล้องป่ะวะเนี่ยตัวหนังสือมันกลับกลับจริงๆด้วยอ่ะ
กลับใช่ไหม
เออพวกกลับหลัง
มันมันมันไปไอ้นี่ได้
นี่ อ่ะเดี๋ยวเรา โชโชโช
เดี๋ยววันนี้เราจะไปกินอะไรนะขันโตกใช่ไหม
ขันโตกใช่แล้วแต่ก่อนจะไปขันโตกนี่คือต้องเข้าค่ายก่อนนะพระอาจารย์บอกว่าต้องไป
ขันโตก
<laughs> กรรมฐานก่อนโอ้
โอเค
เหมือนว่าเข้าค่ายเลย โอเคบรรยากาศดีมากเดี๋ยวภาพนิ่งก็ได้เอาภาพนิ่งก็ได้โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันมีเรื่องเล่าเยอะมากๆเดี๋ยวติดตามกัน โอเค